ลัดเลาะรอบเกาะเมือง สวัสดีขอรับอเจ้าและคุณพระทุกๆท่าน ในวันนี้ที่นี่กรุงเก่าพาไปลัดเลาะกันที่วิหารพระมงคลบพิตรขอรับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับข้ากระผมและทีมงานด้วยนะขอรับ วิหารพระมงคลบพิตรตั้งอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับวัดพระศรีแสนเพชรนะขอรับที่เป็นวัดหลวงประจำพระราชวังนั่นเอง วิหารพระมงคลบพิตรตั้งอยู่ในตำบลประตูชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นที่ประดิษฐานพระมงคลบพิตรหรือว่าที่คนอยุธยาเนี่ยก็จะเรียกกันนะขอรับว่าองค์หลวงพ่อ เป็นพระพุทธรูปใหญ่บุด้วยทองสำริดลงรักปิดทอง มีแกนเป็นอิฐ ผิวด้านนอกบุด้วยสำริดเป็นท่อนๆ มาเชื่อมต่อกันหลายๆคนคงสงสัยนะขอรับว่าองค์หลวงพ่อมงคลบพิตรมีความสูงเท่าไหร่ องค์หลวงพ่อมงคลบพิตรมีความสูง สิบหก เมตร สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระชัยราชาราวพศ สองพันแปดสิบเอ็ด และยังมีบันทึกนะครับของวันวลิตกล่าวถึงพระวิหารหลังนี้ว่าสร้างขึ้นในราวแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง โดยพระมงคลบพิตรเคยประดิษฐานอยู่ที่วัดชีเชียงมาก่อน จนกระทั่งสมเด็จพระเจ้าปราสาททองโปรดให้รื้อซากของวัดชีเชียงและให้ชะลอพระพุทธรูปมาไว้ทางด้านทิศตะวันตก แล้วก็ให้สร้างมณฑปขึ้นครอบไว้นะครับ และหลังจากนั้นก็ยังมีเหตุการณ์สำคัญนะฮะในปีพศ สองพันสองร้อยสี่สิบหก ในสมัยพระเจ้าเสือนั่นเอง ยอดมณฑปต้องอสุนีบาตนะฮะก็คือฟ้าผ่าไฟไหม้เครื่องมณฑปยอดเนี่ยพังลงมาหมดเลยนะครับ เลยต้องเปลี่ยนจากมณฑปเนี่ยกลายเป็นพระวิหารนั่นเองฮะและในคำให้การของคุณหลวงหาวัดนะครับก็ยังกล่าวอีกไว้ว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยก็คือเป็นวัดนะครับมีชื่อเรียกว่าวัดสุมงคลบพิตรและองค์หลวงพ่อมงคลบพิตรก็มีชื่อเรียกว่าพระสยมภูวยานโมลีนั่นเองขอรับ เมื่อสิ้นสุดยุคกรุงศรีอยุธยาที่รุ่งเรือง สถานที่แห่งนี้ก็เหลือแต่เพียงซากปรักหักพัง จนมาในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม พญาโบราณราชธานินได้ซ่อมแซมพระพุทธรูปที่พระเมารีและพระกรข้างขวาซึ่งหักให้เต็มสมบูรณ์ ต่อมาในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มีการทะนุบำรุงพระพุทธศาสนาในทุกด้าน จอมพลป.พิบูลสงครามในสมัยนั้นจึงได้มีการให้บูรณปฏิสังขรณ์พระวิหารมงคลบพิตรขึ้น ซึ่งยังคงเคล้าความเป็นพระพุทธรูปสมัยอยุธยา และในปีเดียวกันนี้กรมศิลปากรได้ค้นพบพระพุทธรูปที่บรรจุอยู่ในพระอุระด้านขวาไปจำนวนมาก ปัจจุบันเนี่ยเก็บรักษาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติเจ้าสามพระยา และพิพิธภัณฑ์แห่งชาติจันทร์เกษม
ในปีนั้นเนี่ยนายกอูนุ
นายกรัฐมนตรีสหภาพพม่าเนี่ยก็ได้มาที่อยุธยา และได้บริจาคเงินจำนวน สองแสน บาท รวมกับฝ่ายรัฐบาลไทยอีกจำนวน สองแสนห้าหมื่น บาท ในการบูรณปฏิสังขรณ์พระวิหารแห่งนี้ ถ้าหากว่าใครมาอยุธยาอย่าลืมแวะมาที่วิหารพระมงคลบพิตรนะครับ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ถ้าหากว่าย้อนกลับไป หกร้อย กว่าปี ไม่ใช่จะเข้ากันง่ายนะครับ ตรงนี้คือพระราชวังเขตชั้นในนั่นเอง ในครั้งหน้าที่นี่กรุงเก่าจะพาไปลัดเลาะที่ไหน ติดตามที่นี่กรุงเก่าเอาไว้ให้ดี สำหรับในวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ